เริ่มต้นเรื่องแรกไปดูที่ฟิลิปปินส์นะครับ ทางการฟิลิปปินส์ก็ออกมาประกาศถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมในปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ หลังการสู้รบกับกลุ่มหัวรุนแรงในเมืองมาราวีบนเกาะมินดาเนายืดเยื้อกว่า สอง เดือน และไม่มีวี่แววว่าจะยุติลง นอกจากนี้ทางการยังอยากให้นำงบประมาณไปใช้ในการฟื้นฟูความเสียหายครับ วิลเลียม รามิเรส ประธานคณะกรรมการการกีฬาฟิลิปปินส์แถลงวันนี้ว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์การสู้รบบนเกาะมินดาเนาและปัญหาการก่อการร้าย
Philippines, another of those countries that has a huge population, a big migrant population in Singapore,
ฟิลิปปินส์ จึงไม่อาจเดินหน้าเป็นเจ้าภาพจัดซีเกมส์ สอง พันสิบเก้าได้ และรัฐบาลเห็นด้วย
hence the huge cheer.
ที่จะนำ งบประมาณจัดกีฬา ไปใช้ในการฟื้นฟูเกาะ
They'll now host the twenty nineteen SEA Games after Brunei pulled out yesterday.
มินดาเนา โดยเฉพาะ เมืองมาราวีที่ถูกกลุ่มติด
The Philippines with a big, strong delegation of over five hundred athletes.
อาวุธ ยึดพื้นที่ตั้งแต่ วันที่สิบสามพฤษภาคม ฟิลิปปินส์เคยเป็นเจ้าภาพจัดซีเกมมาแล้ว สาม ครั้ง
Officially called the Republic of the Philippines,
โดยครั้งสุดท้ายจัดขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช
sovereign country in Southeast Asia, which uh, comprises Still to enter the National Stadium in Singapore.
สอง พันห้า และในปีสองพันสิบห้า ฟิลิปปินส์ เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันปี สองพันสิบเก้า แทน บรูไน
Next, the joint largest delegation.
ที่ถอนตัวเพราะขาดความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน ขณะที่ประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตเต้ ซึ่งสวมเครื่องแบบทหารและพกปืน ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่ในเมืองมาราวีเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ เพื่อให้กำลังใจทหารที่ยังคงกวาดล้างนักรบกลุ่มติดอาวุธฝักใฝ่ ไอ เอส ที่หลงเหลืออยู่ในเมือง การสู้รบยังดำเนินต่อเนื่อง โดยช่วงก่อนเฮลิคอปเตอร์ที่ดูเตเต้นั่งไปลงจอดที่ค่ายทหารในมาราวี ยังคงมีเสียงยิงต่อสู้ จนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบ ห้าร้อยหกสิบห้า คน ได้แก่นักรบ สี่ร้อยยี่สิบ คน ทหารและตำรวจเกือบ หนึ่งร้อย นาย และพลเรือน สี่สิบห้า คน นักวิเคราะห์วิตกว่าหากการสู้รบในมาราวีสิ้นสุดเมื่อใด มีความเป็นไปได้ที่ผู้นำกลุ่ม ไอ เอส ในอาเซียน จะปลุกระดมนักรบเข้าร่วมการโจมตีเป้าหมายอื่นๆ รวมถึงชาวต่างชาติและองค์กรต่างชาติในภูมิภาค ทำให้อินโดนีเซียและมาเลเซียเสี่ยงเผชิญภัยคุกคามจากนักรบที่กลับจากการสู้รบในมินดาเนา